ของเล่นสมัยนี้ใส่เทคโนโลยีเข้าไปซะจนน่าเล่นเลยค่ะ ซีขอแนะนำให้คุณได้รู้จักกับ Mario Kart Live ค่ะ โอ้โห ตัวนี้เป็นรุ่น Home Circuit นะคะ ซึ่งมีความผสมผสานรถบังคับกับวิดีโอเกมด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ อย่างน่าสนใจ สามารถเปลี่ยนพื้นบ้านสนามหญ้าหรือตรงไหนก็ได้เป็นที่แข่งรถ Nintendo จะมีประตูสำหรับวางเป็นจุด checkpoint สี่ จุดผ่านครบนับเป็น หนึ่ง รอบ ซึ่งเราสามารถเลือกวางรูปแบบสนามตามใจแล้วเลยค่ะ ตัวรถมีการติดกล้องไว้ส่งสัญญาณภาพไปยัง Nintendo Switch ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งตัวควบคุมและก็เล่นเกม ส่วนตัวเกมเอาความสนุกจากเกมมาอยู่ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอเทมเพียงแต่ฉากหลังของสนามเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาพในบ้านของเรา ราคาก็ไม่แพงนะคะ คันหนึ่งอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้น ซื้อมาเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรับรองว่าสนุกสนานเพลินเลยใช่ละ นานๆทีนะคะเราจะเห็นการผสมผสานระหว่างแฟชั่นกับรถยนต์ค่ะ ปกติแฟชั่นกับรถยนต์มันมาด้วยกันได้ยังไงนะ งงมาก คุณฟังไม่ผิดแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการผสานโปรเจกต์ระหว่างดีไซเนอร์กับวงการแฟชั่นรถหรู เมื่อ Virgil Abloh ดีไซเนอร์ชื่อดังแห่ง Off-White จับมือกับค่าย Mercedes-Benz มาแต่งโฉมรถ G-Wagon รุ่นคลาสสิกเป็นรถสมรรถนะสูงที่ผสมผสานกับศิลปะเข้าไปค่ะ ภายในตัวรถสีขาวมาในกลิ่นอายรถแข่ง โหลดตัวถังเตี้ยลงเกาะถนน ห้องโดยสารแปลงโฉมใหม่หมดด้วยเบาะแบบรถแข่ง ติดตะข่ายที่กระจกรถพวงมาลัยแผงควบคุม ตัวรถไม่สามารถวิ่งได้จริงค่ะ เป็นผลิตงานศิลปะเฉยๆ เอาไว้ประมูลในเดือนตุลาคมหาเงินช่วยมูลนิธิด้านศิลปะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ส่วนผู้ชนะนอกจากได้รถคันนี้แล้วยังมีโอกาสได้พบผู้ออกแบบรถคันนี้จริงๆ อีกด้วยล่ะค่ะ เอาสาวก Off-White กับ Mercedes-Benz จัดไป ปัญหาเยอะอะเนาะหน้ากากในการใส่ของเรา มีหลายคนนะคะไปบ่นอยู่ในโลกโซเชียลว่าเวลาเราใส่หน้ากาก มันทำให้หน้าเรามันเป็นสิวหรือเป็นผื่นได้ง่ายยิ่งขึ้น หลายปัจจัยด้วยกันค่ะ แต่วันนี้ซีมีหน้ากากตัวหนึ่งลดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ป้องกันโควิดได้ด้วยนะอุ้ยแต่แหมแหมแปลกจริงๆนะคะ เพราะว่าการสวมหน้ากากอนามัยนี้มีแต่คนบ่นนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่าเป็นริ้วรอยด้วย เออ หน้ากากนี้มีชื่อว่า ซี เอ็กซ์ ไนน์ จากค่าย K-Beauty ค่ะ ตัวหน้ากากมาพร้อมพัดลมแล้วก็ฟิลเตอร์กรองฝุ่นและเชื้อโรคในอากาศได้เหมือนหน้ากากทั่วไป แต่สิ่งที่เหนือกว่าคือด้านในมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี และช่วยฆ่าเชื้อที่ติดบนหน้ากากพร้อมฉายแสงลงไปบนผิวหนังเรา ลดรอยเหี่ยวย่นผิวหนังส่วนปากคางและก็แก้มนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยระบายอากาศ ช่วยให้เวลาใช้งานนอกสถานที่แล้วเย็นสบายไม่อึดอัด สนนราคา ซี เอ็กซ์ ไนน์ นั้นเอาเรื่องอยู่ค่ะ ชิ้นละ เก้าพันสี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แหม แต่ถ้าลดริ้วรอยได้เนี่ย ก็ประหยัดลาแมไปกระปุกนึงอะเนาะ